อ่า อ่า อุ้ยติดติด อ่า สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาดูกันนี้กันเลยครับ วันนี้อยู่กับผมคนบ้าคนเดิม เพิ่มเติมคือหมัด Minecraft หมัด Minecraft นี่คือความสุดยอด แค่ละ วันนี้ก็มาอ่านเอาชีวิตรอดแบบพาร์ทแรก วันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอดแบบ มีหมวกนี้ และห้ามถอดหมวกออกแล้วก็ขนมปังวิเศษซึ่งก็ไม่วิเศษอะไรมากหรอกแค่ แค่เอามาด้วยเฉยๆเดี๋ยวไม่มีข้าวกินนะนะ แล้วตอนนี้ผมก็ต้องหาทางลงอืม ไม่ดีนะแบบนี้ก็ดี ก็เริ่มเอาชีวิตแรกๆเลย ตัดไม้กระโลน คือมีแค่ขนมปังหนึ่งอันมันจะช่วยเหนี่ยวอะไรได้วันนี้ ตัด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  ตัดตัดตัด อืมตัด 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 อืมตัดเข้าไปอีก ก็ห้ามถอดหมวกด้วยนะทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าจะให้ทำอะไรคอมเมนต์มาก็ก็คงไม่มีใครใครคอมเมนต์หรอก คนคอมเมนต์มันน้อยน้อยฉันน้อยนิดไม่เหลือสักนิด อ่า เออทุกคนแคบเดี๋ยวเรา ค่อยไปสำรวจกันแล้วกันเนาะ ก็เอาขวานอ่ะเอาขวาน อ่าโอเคคือ โอเคเอาแค่นี้แหละ ตรงนี้จะทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้นะครับ อ่าตัดต้นไม้ ไม่ใช่ เราลองมาสำรวจตรงนู้นกันดีกว่าทุกคนว่ายน้ำไปนะเฉยๆ ไปแมน อุ้ยโลมาทุกคน ไป แมน เออ ว่ายน้ำได้แป๊บเดียวนะทุกคน ไอ้หมวกนี้มันช่วยนะทุกคนมัน ดูดูดู เนี่ยไอ้ turtle shell มันจะช่วยนะ มันช่วยให้ water breathing เราประมาณสิบวิถ้าเราอยู่ในน้ำ มันก็จะลดอย่างนี้ เห็นไหมลดแล้วอ่ะ พอเราอยู่ในน้ำมันก็จะลดนะก็จะสามารถอยู่ในน้ำได้สิบวิ เลย นั่นเอง แบบเหมือนเหมือนเราจะกลายเป็นปลาแล้วทุกคน ใครที่เคยดูผมก็จะรู้จักเอ่อนี่ เป็นไซตามะ ไซตามะใน Minecraft หนึ่งวันจริงๆไม่หนึ่งวันหรอกก็หลายวันอยู่อ่ะคลิปก็หลายนาทีแล้ว ก็รู้รู้กันอยู่นะ อืม อืมดูเหมือนที่นี่จะไม่มีอะไรที่จะรีเลย อะไรทุกคนขอสำรวจแป๊บนะ เดี๋ยวสร้างเรือไปก่อน นะเรือไม่ได้สร้างอย่างนี้อ่ะ แล้วสรุปเรือมันสร้างไงอ๋อ อ๋อ โอ้ทุกคน มันต้องใช้นี่ด้วย เงียบสร้างเรือได้แล้วไป อันนี้ไม่ฝั่งนี้อันนี้ไม่ฝั่งนี้ อ๋อ เลี้ยวสักหน่อย จุ๊บ โอ้ยเรือทุกคนเรือ ดูสินั่นมันเรือ ลงไปไม่ได้สิวะ ลงมาได้แล้ว โอ้โหมีแค่นี้ ฝั่งนี้มีไหม ไปขึ้นก่อนขึ้นหน่อย ขึ้นก่อนเอือกเดี๋ยวตาย เดี๋ยวลงไปดูดีกว่าทุกคน ว่านอกจากเกาะน้อยแล้วมีเกาะอื่นไหม โอ้โห ไม่มีแล้วไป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  แล้ว อืม อะไรเนี่ย ไป เอาสำรวจหาเกาะใหม่กันดีกว่า เป้าหมายใน part แรกก็คือ หา หานั้นให้เจอหาหมู่บ้านให้เจอผมจะเจอไม่เกิดเกาะเลยเนี่ย เจอ โย ฮัน โยฮัน ก่อนอื่น หาเกาะใหม่อ่ะหาเกาะใหม่ให้ได้ค่ะ อันนี้คือ ความหวังของเราโอ้โหเล่นกลางน้ำไอ้เหี้ย ทำไมเคยเป็นคนต้องเล่นกลางน้ำทำไม ทำไมต้องเล่นกลางน้ำ อ้าวนี่เราเผลอหลับไปเหรอเนี่ยอืมไม่ใช่และ แค่ทำเสียงเอง เฮ้ยใช่เกาะใหม่ปะนี่ ใช่เกาะใหม่ปะ ใช่เกาะใหม่ไหม เจ้าใช่เกาะใหม่หรือไม่ใช่ เออเอาเป็นเป้าหมายที่เจอสัตว์แล้วกันไม่งั้นจบเร็วไป เป้าหมายคือเจอสัตว์นะทุกคน ซอมบี้ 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 ทุกคนซอมบี้ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ เจอเกาะแล้วไปเลย